ทำไมห้องน้ำมันสกปรกจังเลย กี้ฉันว่ามานั่งตรงนี้นะ เปิดโทรศัพท์เล่นดีกว่า เฮ้ยใครเล่นโทรศัพท์เนี่ย คุณอย่าเล่นโทรศัพท์วันนี้ได้ไหม คุณเล่นมากไปแล้วนะเด็กน้อย โอ้ทำไมไม่ให้หนูเล่นบ้างอ่ะหนูเล่นแป๊บเดียวเอง ก็บอกว่าอย่าเล่นบอกว่าค่อยเล่นพรุ่งนี้ไม่เอาหนูจะเล่นวันนี้ ถ้าไม่เล่นเดี๋ยวตีเลยนะ ไม่เอาอย่าตีหนูได้ไหมหนูอยากเล่นวันนี้ ก็บอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่นไม่ฟังเขารู้เรื่องเลยเหรอเดี๋ยวโดนตีเลยโดนตีเลย แม่พ่อ มีอะไรลูกมีอะไรลูก พ่อกับแม่มาช่วยแล้ว ไอพี่คนนั้นไม่ให้หนูเล่นโทรศัพท์อ่ะ ลูก ทำไมไม่เชื่อฟังพ่อเลยว่าทำไมลูกไม่ให้ลูกเล่นโทรศัพท์บ้าง ก็พ่อ อ่ะ พ่อเลยลูกไม่ให้เล่นแล้วเมื่อกี้ลูกเล่นเยอะไปแล้วนะเมื่อวานลูกเล่นเยอะไปแล้วให้เล่นพรุ่งนี้ บอกว่าไม่ได้ ให้ลูกเล่นแป๊บเดียวเองเดี๋ยวลูกเล่นเสร็จก็เก็บไว้ให้พี่เล่นต่อได้ <sighs> พ่อแล้วทำไมไม่ให้เล่นพรุ่งนี้ได้ถ้าพรุ่งนี้ให้เล่นแป๊บเดียวเอง <sighs> ไม่ลูกนี้ไม่ได้เรื่องเลย ลูกเล่นโทรศัพท์ได้เลยเดี๋ยวพ่อพูดว่าพี่ว่าอีกเรียกพ่อนะลูก <sighs> ลูกเล่นแป๊บเดียวก็พอนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว เอ๊เย่ได้เล่นแล้วไปก่อนนะ เด้ อีได้เล่นโทรศัพท์พอดีเลย อ้าเย่ เล่นแป๊บเดียวเองฮิ กลับไปเล่นกับพ่อแม่ดีกว่าเปิดแอร์เล่น มาแล้วอยากเล่นคอมจัง ไม่ได้ คอมเราอันนั้นคอมพวกเรานะถ้านายเล่นคอมแล้วนายอ่ะชอบอันนั้นตลอดเลยนายชอบโหลดเกมตลอดเลยนะ เอ้าแล้วทำไมล่ะหนูก็อยากดาวน์โหลดนะ เราเป็นพี่น้องกัน เราไม่ได้นะลูกลูกไม่ได้ห้ามโหลดเกมเห็นไหมถ้าเราเล่นคอมเนี่ยแล้วถ้ามีคนอื่นมารู้เลยว่ามีคนดาวน์โหลดเกมเยอะที่ถ้าพี่เขาคนอื่นมาด่าเราเราทำยังไง ก็เตะมันสิฮะจะเตะมันเหรอทำไมถึงง่ายอย่างนี้อ่ะลูก ทำไมน้องเป็นคนอย่างนี้อ่ะนี้ลูก ฉันว่าเธอว่าจะพาฉันไปส่งที่นั่นได้ไหม คุณอะคุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยคุณเปิดคอมได้ เนี่ยคุณเล่นคอมตลอดเลยเห็นไหม คอมเราจะอันนั้นอยู่แล้วเนี่ยคอมเราจะแฮกเกอร์อยู่แล้วเนี่ย เอ้ย จะกรีดทำไมจะกรีดทำไม แม่พ่อแม่ มีอะไรลูกมีอะไรเดี๋ยวมีใครได้อีกแล้ว พ่อแม่แม่มันเนี่ยน้องมันเล่นเกมอ่ะแล้วเล่นเกมมันดาวน์โหลดเกมเยอะด้วย ก็ลูกอ่ะอยากเล่นเกมมากมายเลยลูกชอบเกมทุกอย่างเลยลูกอยากเล่นเกมลูกให้ดาวน์โหลดบ้างไม่ได้เหรอ ลูกมันไม่ได้นะคอมเรากำลังจะแฮกคอมเราแฮกอยู่ ลูกถ้าคอมแฮกแล้วทำไมไม่ให้เรียกพ่อแม่มาช่วยอ่ะถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่ได้ถ้าคุณไม่เรียกพ่อแม่แล้วใครจะช่วย ทำไมคอมแล้วฉันแฮกนะไปเมื่อวานแล้ว เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยลูกนี่คนนี้อ่ะลูกเล่นเกมไปเลยถ้าแฮก ลูกเล่นเกมได้นะลูกแต่อย่าให้มีที่ด่านะลูก เล่นเสร็จแล้วครับพ่ออ้าวไม่เล่นเสร็จไปจังเลยลูกพอดีว่าพี่หนูกลัวพี่ด่าหนูก็เลย เล่นแป๊บเดียวค่ะ เออดีแน่ วันหลังอ่ะถ้ามีคนมาทำอะไรอีกเรียกพ่อกับแม่นะลูกเดี๋ยวแม่พ่อจะไปจัดการให้ เฮ้ นั่งอ่านหนังสือดีกว่า เฮ้ยน้องไอ้หนูขออ่านหนังสือบ้างสิ ไม่เอาไม่เอาอย่าทำแบบนี้ไม่ให้นะแม่อ่าน ทำไมเป็นลูกอย่างนี้วะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะฟาด กับไม้แดงฉันจะฟาดกับไม้เรียวแต่เดี๋ยว อ้าวไม่เอาไม่เอาเอาไปเอาไปเอาไป เดี๋ยวฉันหาสมุดก่อนนะ สมุดอยู่ไหนนะ อ่ะเอาไป ฉันต้องการอีกเล่ม อีกเล่มหนึ่ง ไหนอีกเล่มหนึ่ง เอาไปอีกเล่มหนึ่ง ลูกนี่ จะว่าไปแล้วดีกว่า เฮ้ยลูกรัก มีอะไรไม่ต้องมาพูดมาก ลูกทำไมเป็นเด็กแบบนี้มาเดี๋ยวมันยืนข้างนี่หน่อยสิ ทำไมลูกเป็นเด็กอย่างนี้นะทำไมมาต้องมาว่าเราก่อนด้วย ก็เธอนั่นแหละมาด่าเราก่อนเดี๋ยวฉันจะฟาดเด้ ฉันจะฟ้องแม่นะว่าเธอจะตีหนู ฉันต้องรดน้ำก่อนเดี๋ยวฉันจะเอาน้ำนี้มาสาดใส่เธอน้ำพิษ ไม่ใช่น้ำพิษฉันจะเอาน้ำล้างต้นไม้มาสาดใส่ โอ๊ย มันลวกนะ โอ้สมน้ำหน้า มาสิ ลูกทะเลาะอะไรกันอย่าทะเลาะกันนะสิลูก แม่ครับ แม่ มีอะไรเหรอลูก เมื่อกี้ไอ้พี่คนนั้นน่ะพี่ที่ใส่ที่เป็นเนี่ยคนเนี้ย มันเอาน้ำไปมาสาดใส่ตัวหนูอ่ะ จริงเหรอลูก มันหมดมันใส่สาดหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ โอ้ไม่นะ โอ้มันจะหมดแล้วจริงด้วยไอ้ลูกคุณพี่ชายมานี่หน่อยสิ มาเดี๋ยวฉันจะมานั่งเล่าฟังให้เธอเรื่องนี้ ลูกห้ามเดินไปไหนทั้งนั้นทั้งสิ้น อะไรครับพ่อฉันจะ ฆ่าพ่อแน่ เธอทำไมเธอทำแบบนี้กับลูกชายฉันฮะ ฉันจะไล่ออกที่นี่ ใช่ฉันจะไล่ออกจากที่นี่เลยไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ขอโทษกับพ่อลูกวันหลังห้ามทำแบบนี้อีกเข้าใจไหมครับ พ่อนี่ เดี๋ยวก่อนพ่อแม่ ทำไมพ่อแม่เป็นคนไม่ได้เรื่องแบบนี้ฮะจะโทรแจ้งตำรวจจับพ่อแม่ถึง โอ้ยขอโทษนะลูกพอดีว่าลูกเขาอ่ะอาจจะโรคจิตแล้วก็ได้ ขอโทษนะลูกลูกอาจจะโรคจิตไปแล้วก็ได้นะ ลูกบับบู บับบู มีอะไรเหรอครับแม่ อิงจะโกหกฉันทำไม จะโกหกฉัน อะไรอีตดเหม็น มามาฉันจะพาเธอไปส่งวัด ไม่ไม่แม่อย่าทำอะไรหนูอ้า ฮะพ่อไม่หายไปไหนแล้วล่ะ ลูกเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกเป็นอะไรลูกฝันร้ายเหรอ อุ้ยลูก ลูกพ่อผิดเองพ่อลูกพ่อก็ฝันเหมือนกันนะลูกว่าวันนี้พ่อกำลังจะพาลูกไปส่งวัด ไม่นะพ่ออย่าพาหนูไปส่งวัดเลยหนูกลัว พ่อไม่ได้พาไปส่งวัดหรอกวันนี้พ่อแค่ฝันเฉยๆว่าวันนี้พาพ่อไปส่งวัด วันหลังอ่ะพ่อจะไม่ฝันอีกแล้วว่าวันนี้ไม่ส่งวัด ผมก็จะฝันว่าอยากมีผมจะคิดถึงลูกทั้งสองคน <sighs> ขอโทษครับพ่อ <sighs> วันไหนไม่รู้นี่จะมาทำอะไร ฉันว่าทำยังไงดีเนี่ยไปห้องนั่งครัวเล่นดีกว่า โอ้กับข้าวมีเยอะเลยมาทำขนมปังแซนด์วิชดีกว่า 1ขนมปัง2ชีส3ชีส ไข่ดาวไก่ผัก แล้วก็ กินสักหน่อย โชคดีที่มีนมอยู่ในตู้เย็นน่ะ ฉันต้องปิดเพลงก่อน เราต้องดื่มนมก่อนดีกว่าดื่มนมอร่อยอร่อยกิน อร่อยจัง กินนมอีกคำหนึ่ง หมดทางเลย ขอลองกินพริกบ้างสิมันอร่อยแค่ไหน อ้าว เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ด ชั่วไปหน่อยที่ได้หายเผ็ดทำไมเผ็ด เผ็ดขนาดนี้ทำไมฉันจะกินไม่ได้ อะไรเนี่ยฉันอยากกินน้ำอัดลมฉันต้องซื้อ สองกระป๋องดีกว่า โอ้สองกระป๋องนี้ขึ้นเยอะ อ้าม น่ากิน ก็ต้องแปรงฟันเดี๋ยวนี้ ไม่ ทำไมฉันทำแบบนี้ได้ มันก็ไปทำไม่ทำไม โถเอ้ย ฉันมาแล้วพี่มูล นี่น้องมาจากไหนนายจะมาซื้ออะไร ฉันก็มาซื้อขนมสิ จะมาถามทำไม ยาม อร่อย ไม่ ฉันจะต้องแปรงฟันเดี๋ยวนี้ ใครตดเนี่ย ไม่มีหรอก พี่ไปก่อนนะ แบะ อะไรวะ ซื้อขนมกินดีกว่า ไปกินที่บ้านดีกว่า แต่ตังไว้นี้ก่อนละกัน จะกลับไปก่อน